โอเคครับผม อยู่กันในเกม Sekiro อีกแล้วนะ Shadows Die Twice ชุบ แอบฟังดีกว่า เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณนะ โชโจ เอมะเอ๋ย เจ้าคิดจะทำอะไร กับเลือดที่ตะแกอ้วกออกมา ข้าอยากสำรวจเกี่ยวกับโรคไอมังกรอยากหาวิธีรักษามันเจ้าค่ะ โชโจ นี่เป็นการทำเพื่อท่านด้วยนะเจ้าค่ะ งั้นเหรอ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้ามายุ่งของพันนี้ ข้าจะจัดการด้วยพลังของข้าเอง เอาล่ะ ขอข้าดูหน่อย นี่คือเลือดจากโรคไอมังกร นี่เจ้าไปติดโรคมาได้ยังไงกันแน่ โดเกน เจ้าเอมะ นั่น เหมือนเจ้าเปรียบเลย อะอะไรวะ อะไรคือเจ้าเอมะนั่นเหมือนเจ้าเปรียบเลย ถุงเงินเล็กครับ โอเค part ที่แล้วเรากลับมาจากหมู่บ้านมิบุเนาะ เราไป save ที่หมู่บ้านมิบุทิ้งเอาไว้ จะว่าไปผมกลับมาทำอะไรนะ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเช็คของแป๊บ กระดาษโปรยศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเช็คสักครู่เดียว เพราะผมเองก็ อ๋อ นี่นิ้วเรียวใช่เนาะ ผมจะเอาอุปกรณ์นินจานะครับมาประกอบมันเอง เขากำลังตรวจสอบโรคไอมังกรอยู่ คุยกับใครก่อนดี เอมาก่อนแล้วกัน เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ
あなたです。
ท่านเองหรือเจ้าคะ
竜害の調べの
ข้าขอรับลิ่มเลือดที่พระอาจารย์
武士殿が吐いた血の塊
เพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับโรคไอมังกรเจ้าค่ะ
いただいて。
ลิ่มเลือด
はい。
เจ้าค่ะ
咳とともに
มันจะออกมาพร้อมกับตอนไอ
血の色
สีของเลือดดูเหมือนจะตกตะกอนเล็กน้อย
わずか。しかし、
แต่
これは
เพียงเท่านี้ยังไม่แน่ชัด มีสิ่งใดที่ข้าทำได้หรือไม่
竜害にかかった者が吐いた
ลิ่มเลือดของผู้ที่ป่วยเป็นโรคไอมังกรอาเจียนออกมา
血のそれが
หากได้สิ่งนั้นมาเพิ่ม
より詳しい調べ。
ข้าก็จะตรวจสอบได้ละเอียดขึ้นเจ้าค่ะ ถ้าข้าเจอผู้ป่วยโรคไอมังกร ข้าจะลองไปถามดู
お願いします。
ขอความกรุณาด้วยนะเจ้าค่ะ โอเคครับไม่มีเมล็ดน้ำเต้า เจ้าก็มาด้วยเหรอ
賑やか
อึกกระทึกจอแจจริงๆ ผมมาเพื่อที่จะ ประกอบขลุ่ยดัชนีครับผม แค่นั้นแหละ หมดธุระแล้วหรือยัง
調べのため、
ข้าอยากได้ริ่มเลือด
武士殿のほかにも
ที่พวก
竜害にかかった者が
โอเค
お願いし。
เหมือนเดิมครับ บทพูดต่างกันนิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นเองครับ เราจะทำการบุกหมู่บ้านมิบุนะครับใน part นี้ แต่ว่า ก่อนหน้านั้น เดี๋ยวเรามาทำ quest พี่คนนี้ก่อน
そこもとの
ดาบใหญ่บนหลังของท่าน
大立ち。
นั่นคือ ดาบอะไรเหรอครับ
不思議
ดาบไร้ค่า อะไรนะ มีอยู่จริงหรือนี่ ถ้าอย่างนั้น ข้าน้อยขอให้ท่าน ใช้ดาบไร้ค่าตัดอมรณาให้ข้าน้อยได้หรือไม่ขอรับ
承知した。
ข้าเข้าใจแล้ว ขอบพระคุณขอรับ
そこもとの
ถ้าเป็นท่านแล้วก็ ข้าน้อยคงไปได้อย่างไม่เจ็บปวด ใช่ไหมล่ะขอรับอ๋อ
任せ。
ไว้ใจข้าเถอะ
関
จริงสิ ข้าต้องไปลาพระอาจารย์ก่อน ครั้งต่อไปที่ท่านมา ข้าจะเตรียมตัวตายไว้อย่างดีขอรับ
準備をしていこう。
ไม่นะ พี่ชาย ครั้งต่อไปที่ท่านมา คือครั้งนี้แหละครับ มาเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วเรา ค่อยบุกไปหมู่บ้านมิบุกัน
ようやく行ける。
ในที่สุด
追い腹を切れなんだ
การแตกดับยังไม่มีหวนกลับ ในที่สุดข้าก็ ไม่เปลี่ยนใจแน่เลย ข้าน้อยอยากให้ท่านฆ่าข้าน้อยขอรับ
承知。
เข้าใจแล้ว
さあ、
เอาละ
やれい。
ลงมือ ลาก่อน ที่ผ่านมาขอบคุณมาก ฟันกรามใน ฟันปลอมที่มีโอสถลับสีฟ้าของนินจาฝังอยู่ ใช้แล้วไม่หายไป เมื่อจะใช้ให้กัดฟันกรามในแล้วจะตายกี่ครั้งก็ได้ มันอาจจะมีประโยชน์ตามแต่วิธีที่ใช้ อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ดี จำได้หรือไม่ว่าปกติแล้วเราตายได้แค่ครั้งเดียว ไม่เคยได้ใช้เลยมัน เอาไว้ทำอะไรอะ อารมณ์เหมือนกับ เราเห็นว่ามันอันตรายเกินแล้วก็เลยซุยไซด์ตัวเองปะ แต่จะทำไปทำไมวะ โอเคช่างมันนะเรา ทำสิ่งที่เราต้องทำเรียบร้อยแล้ว เรามี7เลเวลเลยเรียน skill สักหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค skill ที่ผมจะ เรียนนะครับ จะเป็น skill ไหนดีนะเอาอันนี้แล้วกันนะครับผมจะได้มียันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะ กรรมของนินจา มโนกรรมครับ เหลือ4 level point เอามาอัพอันนี้แล้วกันเป็นมัจฉาปีนป่ายครับผม ยังเหลือนี่อีกสูตรร่างหยาง โอเคก็ น่าจะอัพอันนี้ด้วยแล้วกัน นะเดี๋ยวเสียไปแล้วไม่มี โอกาสได้อัพ เสียฟรี อันนี้เขามีของขาย ไหมนะ
<laughs> いや、だったら、
ขออนุญาตไม่พากพ่อค้าแล้วแล้วกันเนาะ มันจะเสียเวลาเกินไป มีบันทึกอ่ะน่าซื้อมากเลย แล้วก็มีเนี่ยครับเมล็ดน้ำเต้า 2,000 2,000นั่นเหรอ
じゃあな、旦那。
มีตังค์ไหมเนี่ย ดูตังค์แป๊บ มีถุงเงินใหญ่3ถุง ตีไปแล้วถุงละเท่าไหร่วะถุงละ500ปะ ถุงละ500ก็ 1,500 1,500นี่อีก500ก็ 2,000 พอดี โอเค ใช้แค่4นะ4ถุง เพราะว่า นี่เรามีอยู่แล้ว 1,600
よう、旦那、また。
ซื้อไอเทม เป็นชิ้นนี้ครับผมเมล็ดน้ำเต้า ซื้อเลย
じゃあな、旦那。
เอาไปให้เอมะ เอา โอเอมะเอ้ย หายไปอย่างรวดเร็วและว่องไวเกินไปไหมนี่ เดี๋ยวขออนุญาต เอาไปหาจาก ห้องขององค์ชายก็ได้ครับ น่าจะมีบทสนทนาเพิ่มแล้วนะครับใน เกี่ยวกับของนายน้อยแล้วก็ เอมะ ผมจะพยายามเอาฉากจบ ให้มันโอเคที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับโอเค
狼殿。
มอบเลยน้ำเต้า ตอนนี้ก็จะเป็น6ขวด นายน้อย มีบทพูดเพิ่มไหมครับ โอคามิ หรือว่าดาบบนหลังของเจ้า มันคือดาบไร้คาดขอรับ
それが
นั่นคือ ดาบที่กล่าวกันว่าสามารถสังหารผู้เป็นอมตะได้งั้นเหรอ
違うものを
ขอรับ ข้าได้รับมันมาจากองค์กุมาร องค์กุมารีที่วัดเซมโปจิ องค์กุมารี ผู้คนของวัดเซมโปจิละทิ้งความเป็นพระ เอาแต่หลงไหลมัวเมากับการแสวงหาความเป็นอมตะ และผู้ที่มีสายเลือดมังกรจอมปลอม ถือกำเนิดขึ้นมาในท้ายที่สุด ก็คือเหล่า อมฤตกุมารขอรับ
偽りの竜
สายเลือดมังกรจอมปลอม
そのような
มีของแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอ
待て、
เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าพูดว่าเหล่ากุมารเหรอ
巫女たちと。
ขอรับ อมฤตกุมารถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ทว่า ผู้เหลือรอดมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
竜は
สายเลือดมังกร
やはり人のありようを歪めてし
บิดเบือนวิถีชีวิตของมนุษย์จริงๆด้วยสินะ
授かった不死身であれば
หากมีดาบไร้ค่าที่เจ้าได้รับมา
我が血を流すこと
ก็สามารถทำให้ข้าหลั่งเลือดได้
これ
เพียงเท่านี้
で源の香気
เราก็จะเข้าใกล้
また一つ近づい
สุคนธรสแห่งต้นกำเนิดได้อีกขั้น
牛立ち
เราต้องตัดอมรณาให้จงได้
なさねば。
ตามพระบัญชา
おお、
อ๋อ
狼よ。
โอคามิ
新たな手がかりを見つけた。
ข้าพบเบาะแสชิ้นใหม่แล้ว
石じゃ。
หินไงล่ะ หิน
これを見てくれ。
หมายถึงสิ่งใดเหรอครับ เจ้าดูนี่สิ บันทึกโบราณเทพโอคามิ เอกสารโบราณของเผ่าโอคามิที่หมายจะไปเซนเคียว หินแห่งสุคนธรสถูกบูชาในหมู่บ้านก้นบึ้งของแคว้น หากไม่ทิ้งตัวลงไปก็ไม่อาจไปถึง เท่านี้ก็รวมวัตถุดิบทำสุคนธรสแห่งต้นกำเนิดได้แล้ว ได้เวลาออกเดินทางสู่ทะเลหมอกเซนเคียวแล้ว นึกว่าวันพีช นี่มัน
源の香を求めた者が
บันทึกของผู้แสวงหาสุคนธรสแห่งต้นกำเนิดยังไงล่ะ
記した書物じゃ。香気を放つ石が
เห็นว่ามีหมู่บ้านที่บูชาหินซึ่งปล่อยสุคนธรสออกมา
祀られた村がある。
แต่ข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับหมู่บ้านที่ว่าเลยขอรับ จริงเหรอ
村は
ในนี้เขียนว่าหมู่บ้านตั้งอยู่ที่ก้นบึ้งของแคว้นอาชินะ
芦名の底にあると書かれている。月見楼の傍らの
ก้นบึ้งของบ่อน้ำ
お主が落とされていた
ข้างป้อมชมจันทร์ที่เจ้าเคยตกลงไปน่ะ
あの井戸底の先に、そこの知れに深い穴があると
ข้า เคยได้ยินว่ามันมีหลุมลึก
聞いたことがある。
ไร้ก้นบึ้งอยู่
あるいは
บางที
そこと関係があるのやもしれん。
อาจมีความเกี่ยวข้องกับที่นั่นก็เป็นได้ ข้าจะลองไปตามหาดูขอรับ
ああ、だが
แต่
身を投げるとは一体。
การทิ้งร่างลงไปหมายความว่าอย่างไรกันแน่ ข้าก็ไม่ทราบขอรับ
うん、
มันยากจะเข้าใจจริงๆนั่นแหละ
確かによくわからん。思い当たる場所がないか
เจ้าลองไปสืบที
探ってくれるか。
ว่ามีข้อมูลใดที่ช่วยให้นึกออกหรือไม่ขอรับ
千境に至るための高圧の狼は。
โอเคครับ
そこに一同し。
ก็หมู่บ้านมิบุนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว เอมาล่ะ
狼。
ไม่มีแล้ว โอเค เรา ค้างหมู่บ้านมิบุไว้ครับ เราก็ไปหมู่บ้านมิบุกันต่อเลยครับ ก้นบึ้งของอาชินะ หมู่บ้านมิบุ คือเราไปมาก่อนแล้วครับ ผู้มาก่อนการ ไปก่อนเนื้อเรื่อง ที่จริงมันควรที่จะเล่นแบบสลับกันนะครับ ก็คือไปสู่โซนหนึ่งปุ๊บ แล้วก็มาที่ นายน้อย หมู่บ้านมิบุ นะ พอทำอย่างนั้นแล้วมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ smooth นะครับ เนื้อเรื่องมันจะต่อเนื่องกันดี อันนี้คือ เราไปได้ดาบไร้คาดมาแล้ว ได้ไปปราบนู่นปราบนี่มาแล้ว แล้วเราก็เพิ่งจะมาเจอ มาคุยกับนายน้อยครับ เพิ่งจะมาคุยกัน โอเค หมู่บ้านมิบุนะครับ part มันอาจจะยาวได้ครับ เราอาจ จะเล่นไม่จบใน run เดียวหรอก เพราะในหมู่บ้านนี้มีบอสอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราต้องกำจัด ในนี้มีคน ใช่ไหม ก้อนขี้เถ้า เหมือนจะมาผิดหลัง อยู่ไหนวะ หลังนี้หรอ เอ้ย Who that ใครจะทำอะไรข้า ในนี้หรือเปล่า ใช่แน่ นี่ครับ ตะกร้า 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 ตะกร้า
オラはカニョじゃ。
ข้านั้น คือตะกร้า ฮะ เฮ้ย เหือ ตะกร้า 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 ตะกร้า
落ち着け。
ใจเย็นๆหน่อย นี่ท่าน เป็นคนปกติเหรอ เออ แกนั่นแหละไม่ปกติ
よかっ
โล่งอกไปที
た。あんたはまともなお人だよ。
ท่านเป็นคนปกตินี่นะ
あんた、
นี่ท่าน
何か聞きたいことがある。
มีเรื่องอยากจะถามเหรอ
ただ、
แต่ขออภัยด้วยให้ข้า
すまねえが、ほら、
สวมตะกร้าอยู่อย่างนี้ต่อไปเถอะ
このままカゴかぶったままでいさせてくれ。この村は。
หมู่บ้านนี้กลายเป็นอะไรไปแล้ว
オラにもよくわからねえ。
ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจนัก พอรู้สึกตัวอีกทีทุกคนก็ผิดเพี้ยนกันไปหมด
気づいたらみんなおかしくなっちまってた。オラもずっと頭がぼーっとしていたんだけども。
ในหัวข้าก็พร่ามัวตลอดเวลาเหมือนกัน
ゲーゲー吐いたら
แต่พอได้อาเจียน
目が覚めた。
ออกมาข้าก็ได้สติ
喉が
ข้ารู้สึกคอแห้งเพราะดื่มสุราซะเยอะ
酒を飲んだからな。きっと
ต้องเป็นเพราะอย่างนั้น
それで吐いちまったんだ。
ข้าก็เลยอาเจียนออกมาเป็นแน่
神主様が
บางครั้งบางคราวท่านเจ้าอาวาสก็เอาสุรามาเลี้ยง
お酒を振る舞ってくださるんだ。
แต่ว่า
ただな、お酒を飲むと
พอดื่มสุราเข้าไปข้าก็รู้สึกคอแห้ง
喉が渇いちまう。酒だるは
จนสุราในถังหมดเกลี้ยงในชั่วพริบตา
仕方なく
ช่วยไม่ได้
みんな
ทุกคนก็เลยดื่มน้ำในบ่อหรือไม่ก็แม่น้ำน่ะ
池や川の水をすするんだ。
แต่ว่ายิ่งดื่มดื่ม
けどな、飲めば飲むほど喉が渇く。
ก็ยิ่งรู้สึกคอแห้ง อ๋อ ยิ่งดื่มยิ่งดื่มนะ ข้าคอแห้ง
乾いて乾いて
คอแห้งจนทนไม่ไหวแล้ว
たまらなくなるだ。この村
ผู้คนในหมู่บ้านนี้เป็นอะไรไป
どうなっている。
ข้าก็ไม่รู้
ただ
เพียงแต่
みんな火を怖がる。
ทุกคนพากันหวาดกลัวไฟ
頭がぼーっとしてる時は
ระหว่างที่ในหัวข้ายังพร่ามัว
オラも
ข้าก็เคยรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ
あのなかなか消えない火、
ขณะตอนนี้ พอนึกถึงไฟที่ไม่ยอมดับสักที่นั่นแล้ว
今思い出して
ข้าก็รู้สึก
ゾッとする。
ขนลุกไปทั้งตัว ไฟที่ไม่ยอมดับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
犬彦
เจ้านักล่าสัตว์
松ヤニを燃やして
ที่ชื่ออินุฮิโกะ เผายางสนแล้วขังตัวเองไว้ในบ้าน
あいつの松ヤニは長く燃えるからな。
ยางสนของไอ้หมอนั่น เผาไหม้ได้นานนะ
たく
ช่างน่าเจ็บใจกระไรเช่นนี้
痛ましい。犬彦は
อินุฮิโกะเป็นคนหยาบช้าในหมู่บ้าน
村の鼻つまみ者だ。
ดันกินเนื้อของสัตว์ร้ายเสียได้
獣の肉など食わない。だから神主
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยไม่ให้สุรากับไอ้หมอนั่นยังไงล่ะ
あいつにはお酒をあげないのさ。その犬彦
บ้านของอินุฮิโกะอยู่ที่ไหน
どこ？池の向こうにさ、
อีกฟากหนึ่งของบ่อน้ำ
どん相撲の
บ้านของอินุฮิโกะอยู่สุดทาง
犬彦。神主と。
เจ้าอาวาสคือใคร
神主様は
ท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้ที่น่ายกย่องที่สุดของหมู่บ้านแห่งนี้
村で一番偉いお人だ。川沿いに遡った先、
ต้องเดินย้อนเลียบแม่น้ำ ท่านอยู่ที่ศาลเจ้าใกล้กับต้นแม่น้ำ
水面に近いお社にいらっしゃるぞ。神主様はおっしゃる。
ท่านเจ้าอาวาสได้กล่าวไว้ว่า ทุกคน
皆で都人になろうぞ。
มาเป็นชาวเมืองหลวงกันเถอะ
お酒をたくさん飲めば
เห็นท่านบอกว่าถ้าดื่มสุราให้มากๆก็จะกลายเป็นชาวเมืองหลวงได้
都人になれるってさ。あ？
ฮะ
都人ってなんだろうな。
ชาวเมืองหลวง นี่หมายความว่ายังไงกันก็ไม่รู้ หมายความว่าไงวะ
そうかい。
อย่างนั้นเหรอ
行っちまうのかい。
จะไปแล้วงั้นเหรอ
オラはここでカゴにこもって。
ข้าจะขังตัวเองอยู่กับตะกร้าที่นี่ ต้องอดทน โอ้ ไอ้บ้านี่ก็เป็นเรื่องของเขา โอเคครับ อย่างไรก็ได้ข้อมูลมาว่า ผู้คนในหมู่บ้านน่าจะ เสียสติผิดเพี้ยนไปเพราะ ดื่มน้ำนะครับ เป็นเพราะน้ำนี่แหละ มีไอเทมให้เก็บอยู่นะครับ ตรงนี้กับตรงนู้น แต่ว่า เช้าแล้วนะครับ ไก่ก็เลยขัน เอ้า มาสกะ ลูกโป่งมิบุสกัดวิญญาณ โอเคครับ จะจุดเซฟตรงนี้ หยุดพัก ตรงนี้เป็นกระท่อมกังหันน้ำ เขาให้เรียบ เราต้องเรียบตรงนี้ไปนะครับ ลัดเลาะ อุ้ยเขาเล่นกีตาร์ด้วย เอ้ยไม่ใช่กีตาร์ <laughs> พิน เอ้ยไม่ใช่ดิ โกโมโตะ หรือเรียกอะไรวะจำไม่ได้ละ ถามเหตุผลที่ร้องไห้ ร้องไห้ทำไม
悲し
ข้าเศร้าใจเจ้าค่ะ เศร้าใจเรื่องอะไร
今頃は作座さん。
ป่านนี้ ท่านซาคุสะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
どこにどうしてございましょう。それ
ข้าเศร้าใจ
がわからぬのも
ที่ข้าไม่รู้เรื่องนั้น
悲しいのです。会えずとも、
ถึงไม่อาจได้พบหน้า
せめて
แต่อย่างน้อยๆ ข้าก็อยากรู้เจ้าค่ะทว่า
頼り
แม้ข้าจะส่งจดหมายไป
出しても帰
ก็ไม่มีจดหมายตอบกลับมา
おられの居場所
ไม่มีใครบอกที่อยู่ของท่าน
教えてくれぬ。
ให้ข้าได้รู้เลย นี่ท่าน
ご人、作座様、
ท่านซาคุสะอยู่ที่ใดหรือเจ้าคะ
いずこ。
ข้าไม่รู้ ท่านก็โกหกข้าเหมือนกัน
どうしてみんな
เหตุใดทุกคนจึงปกปิดข้ากันล่ะเจ้าคะ
隠すのです。
เฮ้ย เดี๋ยว มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่านะน้อง อย่าเลย พี่ไม่อยากทำร้ายผู้หญิง รินแห่งมิบุ ว้า ผีหลอก มาสิ โอ้ย โอ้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  my god โอ้ my god เฮ้อใจเย็นสิแม่นางข้ายังไม่ทันได้ตั้งตัว เอาใหม่ เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเฮ้ย รู้งี้กระโดดถีบดีกว่า โอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นก่อนเฮ้ย โอ้ย ลำบากอีกแล้ว เออขอสักทีนึงเถอะ ตั้งสติหน่อย ท่านซาคุสะ
てくれぬ。
หากท่านไม่ยอมมา อย่างน้อยส่งตัวแทนมา ข้านี่แหละตัวแทนที่จะมากำราบ วิญญาณร้ายอย่างเจ้า มาเถอะแม่นาง ข้าจะส่งไปสู่ภพภูมิที่ดี เดี๋ยว โอ้ my god โดดถีบแล้วฟันโดดหลบวิ่งหนี ต้องแอบมา recharge นะครับ ต้องถอยมา recharge ไม่ใช่มาแอบ สู้ไม่ยากครับสู้ไม่ยาก ลาก่อน ไปสู่สุคติเถิด เอาพึ่งร้อง รูปประคำ แล้วก็สูตรชีพหยิน โอเคครับ โอ้โหแทงตั้งนานนะพึ่งจะร้อง โอเคเดี๋ยวไปนั่ง save แป๊บ ไปนั่ง save แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเก็บของด้วยนะครับ เอ๊ะไม่เก็บดีกว่าเนาะไปลุยต่อเลยดีกว่า กดหยุดพัก